สวัสดีครับผมอยู่กับตูน TT Auto Xenon นะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับ MG นะครับ EP เป็นนวัตกรรมใหม่รถไฟฟ้านะครับ เจ้า MG นะครับวันนี้จะมาเปลี่ยนแปลงไฟหน้านะครับ เพราะว่าไฟหน้าเดิมของรถ MG EP นะครับตัวนี้จะไม่สว่างนะครับ ให้ความสว่างค่อนข้างน้อยจะเป็นฮาโลเจนหลอดสีเหลืองนะครับ วันนี้เรามาอัปเกรดนะครับกับหลอด LED GPNE R4 นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากการติดตั้งและการใช้งานจริงจะดียังไงเราไปดูกันเลย สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับต้องการอัปเกรดไฟหน้าให้สว่างนะครับก็สามารถ inbox ในเพจ TT Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะครับใครมีคำถามสอบถามตรงไหนติดต่อเราได้เลยทำไฟหน้าขับขี่ปลอดภัยอุ่นใจกับ TT Auto Xenon ครับ